รู้ว่าจะแซงแล้วแซงมาทำไมซ้ายนะฮะ
อยู่ไส
รถเก๋งมันวิ่งไวรู้ก็รู้ว่าเก๋งวิ่งไวเราก็ต้องพยายามปั่นให้เร็วๆเพื่อจะได้แซงขวาเข้าใจไหม
อืม
คุณน่ะทีหน้าทีหลังถ้าจะแซงนะโอ้โหรถก็ผิดทุกอย่างโอ้โหทำอะไร
คุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมสิไปหมู่บ้านเสนาครับไปทางไหนครับ
ไฟแดงเลี้ยวซ้าย
ไฟแดงเลี้ยวซ้ายเหรอครับ
เออ
ขอบคุณมากครับ
อืม
ไปไป
ครับผมไปแล้วครับ
ไป
ครับ
อืม
เลี้ยวซ้ายนะครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไฟแดงอะเลี้ยวซ้าย
ครับผม มาหัวท่องนำก้นกูมา ถึงไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเด้อ
อืม
ไฟแดงเลี้ยวซ้ายไฟแดงเลี้ยว
อ้าว
บักทอง
อ้าว
กูว่าต้องไปถามตำรวจใหม่เด้อแบบนี้
เออแม่น ไป
ไฟแดงบอกให้เลี้ยวซ้ายจักบอกในตำรวจนี่ก็ได้
บรรทุกน้ำหนักเกินอีก
อืม
คุณตำรวจครับ
อะไรอีกอะ
เมื่อกี้บอกไฟแดงเลี้ยวซ้าย
ก็ใช่อะ
ตอนนี้มันไฟเขียวน่ะมันเลี้ยวไหนครับ
อืม
ไฟเขียวก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
อืม
ไฟแดงก็เลี้ยวซ้าย
อืม
ครับ
ไอ้ไฟเหลืองๆอยู่ตรงกลางน่ะก็เลี้ยวซ้าย
อืม
แล้วถ้าเกิดไฟมันดับเลี้ยวไหนครับ
ไฟดับก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
ไม่มีไฟก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
มาจากไหนกันเลยพวกมึงนี่ฮะ
ยะโสครับยะโส
ยโส
พ่อครับ ชายทนบ่ไหวแล้วอะความฮักมันจุกอกอะ เหี่ยวก็คิดฮอดแต่น้องสร้อย ขี้ก็คิดฮอดแต่น้องสร้อย ยามตดอะ อาปิดอาปิดอะก็คิดฮอดแต่น้องสร้อยอะยามใดอะชายสิได้แต่งงานกับสร้อยของชายสักทีอะ
เรื่องนั่นน่ะ
บ่ต้องเป็นห่วงลูกช่วงนี้ก็ใกล้หาเสียงพ่อกำนันแล้วเฮาก็หาเรื่องจัดงานแต่งงานให้มันใหญ่โตปิดหมู่บ้านเลี้ยงไปเลย <laughs> ใจฮ้อนแม่นบ่ลูกไปขอมื้ออื่นเลยดีบ่ลูก
ดีครับ